อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เป็นเคาน์เตอร์ใหญ่อ๋อ feel วิศวะอยู่นะคะ ตัวนั้นคืออะไรคะ
ตัวนี้ครับเป็นสว่านครับสามารถหมุนได้จริงๆด้วยครับ
โอ้ใส่ถ่านใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วตัวนี้ครับสามารถไขตัวนี้ได้ด้วยครับ
ไหนคะมาเล่นให้ดูเลยค่ะว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ก่อนที่จะไปเล่นบอกราคาก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้
ครับตัวนี้นะครับจากราคาปกติอยู่ที่ 1,190 บาทวันนี้เราลดให้เหลือเพียงแค่780 บาทเท่านั้นคร
โอ้โหลดัเยอะนะคุณเต้ค่ะพี่เต้ค่ะลดเยอะมากเลยค่ะ
บ ใช่ครับ
ขอดูกล่องหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
สำคัญเลยค่ะอยากรู้ว่ากล่องขนาดไหนนะคะเผื่อจะได้รู้ว่า เวลาจะส่งเป็นยังไงโอ้
นี่เลยครับ
กล่องสวยมากเลยค่ะหรูหรามากเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะกล่องใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดสนใจสั่งเราส่งกล่องแบบนี้แล้วไปประกอบขึ้นมาก็จะได้เป็นแบบนี้เลย
คร
เคาน์เตัอร์วิศวะหรือเคาน์เตอร์ช่างนะคะ
บ ใช่ครับ
ตัวนี้ไหนพี่เต้ลองเล่นให้ดูสิคะพี่เต้บอกประทับใจแบบไหนนะคะขอพี่เต้สาธิตให้ดูให้น้องดูหน่อย
คร
นะคะ
ั บนี่เลยครับตัวนี้ครับ
เนี่ยอ๋อสว่านเปลี่ยนหัวได้
ใช่ครับ
ทำไงคะเอาหมุนได้จริงเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห เห็นไหมคะ อุ้ย ไม่ธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
ราคานี้คือสุดคุ้มอ่ะ
ราคานี้สุดคุ้มอ่ะ780 บาทอ่ะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เล่นแล้วสมจริงอ่ะ
อ๋อสมจริงมากเลยอ่ะเสียงสว่านอะไรเหมือนจริงเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยสว่านตัวนี้ตัวเดียวก็หรูแล้วนะ
ครับมีเสียงตรงนี้ด้วยครับเป็นเสียงเครื่องมือช่างต่างๆครับตัวนี้จะเป็นเสียงสว่านครับ
นี่คืออะไรคะเนี่ย อ๋อถ้าเราใช้สว่านเราก็เลือกสีอย่างนี้แล้วเป็นเสียงอะไรคะ อันนี้เสียงอะไรคะเนี่ย
ขอนครับเรากำลังตอกตะปูครับ
เสียงค้อนเสียงค้อนตอกตะปูมีค้อนให้ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้มีค้อนให้ด้วย
นี่ครับ
อ๋อแล้วมีเสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะเนี่ย
เป็นเสียงเรากำลังขันนะครับ
อ๋อเสียงกำลังขันเสียงสกรู
เสียงสกรูขันสกรู
อันนี้เป็นเสียงเพลงครับ
อ๋อเสียงเพลงผ่อนคลายเวลาทำงานมากๆก็เหนื่อย <laughs> ตัวนี้สุดยอดเลยแม่จ๋าแล้วเคาน์เตอร์เห็นมันขยับไปมาได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับตัวนี้ครับหมุนได้เยอะมากเลยครับ
อ๋อหมุนกลับมาด้านนี้ได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวผมจะหมุนโชว์ให้ดูครับ
โอ้โหแม่เหมือนได้เล่นเองเลยนะเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ กางออกได้อีก
ใช่ครับ
กางออกพับไปด้านนี้ได้อีกนี่
ใช่ครับ
โอ้โหคุ้มค่าคุ้มค่าค่ะแม่จ๋าเหมือนได้เล่นเองเลยนะเนี่ย โอ้โห
นี่ครับ
เรียกว่าเอามาแกะประกอบให้ดูนะยั่วๆเลยอ่ะ
ใช่ครับ
น่าอยากได้สุดๆเลยอ่ะ
ครับ
โอเคเลยค่ะตัวนี้นอกจากนี้มีความพิเศษตรงไหนไหมคะ
ครับตัวนี้ครับ
แล้วตัวนี้ทำไมคะเนี่ยหัวมันกุดๆเนี่ยมันเป็นอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ครับสามารถถอดออกมาแล้วใส่เป็นสว่านได้ครับ
โอ้อันไหนทำให้ดูสิคะอุ้ยตัวนี้สมจริงมากเลยอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าประสบการณ์ก็เคยเห็นนะคะเด็กๆเขาประกอบของในร้านนะคะเราก็เลยพอจะคุ้นเคยกับเครื่องมือช่างบ้าง
นี่ครับ ถอดตัวนี้ออกมาครับ
เอาใส่ตรงไหนคะ
แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่ไป
คือสว่านตัวนี้สลับหัวได้
ใช่คร
โอ้
บ
สว่านตัวนี้สลับหัวได้
ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะโอ้ยทำไมเขาทำรายละเอียดได้เหมือนของจริงขนาดนี้คะเนี่ย
ครับ
เรียกว่าเอาตัวนี้ดีกว่านะเนี่ยชอบอ่ะ
ครับแถมทุกคนแถมน้องๆบางคนนะครับ อาจจะคิดว่าตัวอุปกรณ์พวกน็อตแบบนี้ครับ ยังน้อยไปครับมีอีกครับ
เป็นไงคะ โอ้โห
มีครับ
ตายแล้วค่ะเปิดร้านขายเลยดีไหมคะเนี่ย
ครับ
คือจะเอาจัดมาให้เล่นสะใจเลยนี่คะ
ใช่ครับแถมยังมีช่องเก็บของอุปกรณ์ช่าง
ไหนคะเนี่ย
ด้านตรงนี้ด้วยครับ
ถุงน็อตนี่เบลอเบล่าขันกันให้ตาแตกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ครับแล้ว
ให้ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ครับแล้วข้างหลังนะครับ ยังมีที่เก็บอุปกรณ์ช่างอีกด้วยครับ
โอ้โห
ตรงนี้เลยครับ
เห็นไหมคะในตู้นี้เก็บอะไรได้ทุกซอกทุกมุมเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
เก็บของได้เยอะแยะเลยอะ โอ้ยเอาตัวนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
นะคะเป็นใครก็เอาตัวนี้ละค่ะราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้มันใหญ่กว่าด้วยนะคะ
ครับ
อุปกรณ์โอ้โหนี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะนี่ที่เก็บของเนี่ยโอ้ยสุดยอดแม่จ๋าเอ้ยสุดยอดเลยค่ะ น่าอยากได้จริงๆเลยค่ะ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะพี่แต้คะ อยากจะอยู่กับตรงนี้นานๆแต่ยังมีคิวอื่นรออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่คร
ขอัไปตัวต่อไปเลยได้ไหมคะ
บ ได้เลยครับ
มาค่ะพี่เต้บอกกัน